โอเคครับก็สวัสดีท่านที่ครับท่านกับเกม Roblox ครับซึ่งวันนี้ก็ จะมีแขกรับเชิญด้วยครับ ก็วันนี้อยู่กับ map ร้านหมูกระทะหรือร้านเนื้อย่างเกาหลีนี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะ เอาแล้วเอากระทะมาแล้วใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โหไวมากนะฮะ
เอ้าวางไม่ได้เฮ้ย
ต้อง
เฮ้ย
เล่นพลังงานก่อนเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่อันนี้
เอาวางได้แล้ว โอเคไม่จำเป็นต้องเล่นพลังงานก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้องทำการรีวิวอาหารก่อนนะฮะ แล้วผมก็ต้องแปลคำศัพท์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
อ่านไม่ออก
ภาษาเกาหลีนะฮะผม ปึ๊บพลังงานกดจริงตรงนี้เพื่อที่พลังงานนะครับผม นี่อันแรกอันนี้ภาษาเกาหลีหมดเลยผมก็อ่านไม่ออกนะครับผม ลองสั่งอันแรกก่อนเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรนะฮะ อันแรกได้เป็นสไปซ์นะฮะผม ไหนลองกินดูดิ ก็ได้เป็นเสียประมาณนี้ครับ ขวดที่สองนะครับผม อันที่สองนะครับผมไม่ใช่ขวด สั่งมาครับ อันที่สอง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร อันนี้สาเหตุที่มันดูโล่งๆเพราะว่าอยู่ในเซิร์ฟ VIP ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเป็นเซิร์ฟสากลนี่วุ่นวายน่าดูนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นขวดโคลานะครับ โอเคไหนลองชิมดู ก็จะพูดแบบนี้ครับ ถือ จนเครียดกิน เป็นไงครับ จนเครียดกินกุกกักโคลาคือมาเลยทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคอันต่อไปฮะ เมื่อกี้ต้องลดปิดเสียงโทรศัพท์มือถือผมด้วยเพราะว่าไอ้สำรองใช้ โทรศัพท์มือถือผมครับ อันที่สามอะไรก็ไม่รู้ นะครับสั่งมา อ้าวยากกันเลยเหรอ
<laughs> ยังเลย
นี่เปิดได้ชับเพื่อเอาเกียบครับผม ไอ้ที่สำรองไอ้ที่สำรอง เออ อันที่สามเป็น ข้าวนี่เองครับผม ขอดูนะ
มีกินพร้อมข้าวไปเลย
โอเคอันที่สี่แล้วครับกินข้าวไปแล้วครับ อันที่สี่นะครับผม อันนี้ครับ อ๋อ อันที่สี่คือ โซจูนี่เองครับผม ลองกินดูนะฮะ ตัวแล้วก็สดแบบนี้ใช่ไหมครับ
จืด
ติดปิดแบบนี้ฮะผม เฮ้ยไข่ดาวขอโด อันที่สี่อันที่ห้าครับผม โอ้ยถ้าจริงๆพนักงานคงบอกว่าอะไรครับเนี่ย ผมสั่งเยอะขนาดนี้
ทำไมไม่สั่งทีเดียวอะ
อันที่ห้านะครับผม ก็จะเป็นพวกมันจะคล้ายๆแบบต้มยำกุ้งนะครับผม ซึ่งใครที่รู้คอมเมนต์มาได้นะครับ อ้าวโอ้ยโดนโดนแล้ว โอเคไม่เป็นไรฮะ ตัวนี้ก็ได้ หลังจากคำที่เขียนเยอะๆแล้วก็อันนี้ครับ คืออะไรก็ไม่รู้ครับสั่งกันเลยครับ
เนาะ
มาแล้วล่ะ นี่ก็จะเป็นราเมงนะผม ราเมงไข่ดาวนะฮะ ขอ ก็จะเป็นราเมงไข่ดาวครับผม อันต่อไปครับ หลังจากคำว่าไอ้ตรงเขียนได้เยอะ ก็เขียนได้เยอะอีกแล้ว นะครับผม อันที่6อันที่6ก็ได้แล้วนะครับนี่ก็เป็น ราเมงไข่ดาวแต่อาจจะเป็นรสเผ็ดก็ได้ครับผม ดูจากภาพนะ ก็ ต่อไปอันที่7ต่อไป อันต่อไปครับผม อันนี้ถูกเปล่าไม่รู้ อ๋อต้อง เดี๋ยวอย่าถือตะเกียบนะฮะ หลังจากคำเขียนที่เยอะก็ รอสุดท้าย สั่งตรงนู้นเลยเหรอ
อืม
สั่งทุกโต๊ะเลยล่ะ นี่จิตได้แล้วครับก็จะเป็น น้ำซุปอะไรสักอย่างนะผม โอเคต่อไปอันสุดท้าย อันสุดท้ายก็น่าจะเป็นพระเอกของเราก็คือเนื้อ คำศัพท์นี้ก็จะเป็นแปลว่าเนื้อนะฮะ
สี่อะไรเนื้อ สี่ชิ้นสักอย่างนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดมันเขียนว่าเนื้อสี่ชิ้นนะ
นี่มานะครับเนื้อ ซึ่งยังกินเลยไม่ได้หรอกต้องย่างก่อนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวพอกินให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาไปทัวร์ร้านกันเลยครับ อ้อสาเหตุที่ผมจะมาเล่นแบบนี้เพราะว่า โอ้โหเพลงลืมไปเพลง เพลงเขาก็เพราะดีนะครับแต่ที่ผมปิดว่าเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับผม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เล่นในโทรศัพท์ก็ยากอยู่เหมือนกันแน่ๆ โอเคครับกินครับ อ่ะชิ้นท้ายของผม ต่อไปเดี๋ยวไอดีสำรองจะมาย่างเนื้อเองครับผม ขออภัยอาจจะมีเสียงสะท้อนหน่อยครับเพราะว่าเป็นเสียงสะท้อนจากโทรศัพท์ผมนะครับผม ของอดีตสำรองนี่เองครับ นี่สาเหตุที่ผมจะมากินเนื้อย่างในแบบนี้ก็เป็นการฉลองครบรอบ500 sub นะครับผมก็ต้องขอบคุณ500 sub นะครับผมที่กดติดตามมาตลอดใช่ไหมครับ ก็ต้องขอบคุณ500 sub ที่ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามผมมาตลอดครับผม ก็เดี๋ยวพอกินที่เสร็จก็เดี๋ยวจะมีอะไรเล่นมาพิเรนพิเรนกันนะฮะ เอ้ยเต้นอะไรเนี่ย โอ้โหถือเป็นชาติไปหมดนะผม เดี๋ยวนะทุบตัวอะไรเนี่ย
<chuckles>
โอเคเดี๋ยว ตัดไปที่ เดี๋ยวตัดก่อนไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวกินก่อน โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัดก่อนเดี๋ยว คลิปจะนานเกินไปนะครับผมไป โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์ร้านกันไหมครับ
ได้ครับ
ก็ นี่หน้าร้านก็จะเป็นหน้าร้านนี้นะครับนี่ เดี๋ยวก่อนจะไปเข้าร้านก็เดี๋ยวดูข้างๆร้านก่อนนะครับ นี่ก็จะมีแบบไทยากิครับผม500
ได้ครับ
วอนนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายของต่างๆนะฮะ พวกลูกชิ้นพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมขอซื้ออันสักอันนะ โอ้1,000 วอนเลยเหรอเนี่ย แพงมากฮะ
อะไรรวยมีตั้งหมื่น
ไม่ใช่ อันนี้ฮะ เฮ้ยโอ้โหอย่าบอกว่ากินได้ตลอด ขอดูก่อนว่าจะเพิ่มตังค์หรือเปล่า
กินได้แบบ กี่มันกินได้ทีละชิ้น
อ๋อ มันจะหมดไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคซื้อน้ำหน่อย นะฮะ
อุ้ยน้ำดูดแล้วลดด้วย น้ำในแก้วลดลง
นี่ฮะลดลงจริงด้วยฮะ
อืมหมดแล้ว
หมดแล้วครับโอเคเดี๋ยวพาไปในร้านกันนะผม ปิดไอ้ตรงแถบรายชื่อด้วยนะฮะ นี่ก็ นี่คือป้ายหน้าร้านครับผมพอสแกนแล้วก็สแกนได้จริงครับผม ก็จะเป็นคลิปหนึ่งนะครับผมก็เป็นคลิปของแบบนี้นี่เองนะฮะ นี่พอเข้าร้านมาก็จะเป็นแบบสีที่นั่งนี่เองครับแล้วก็มีไอดีสำรองนั่งอยู่นะครับผม ขอโดจานนะ โดจานนะโอเค นี่ก็จะเป็นแบบสีที่นั่งนะครับผมอันนี้คือเมนูร้านนะฮะ แล้วก็อันที่ผมถืออยู่ด้วยนะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องครัว ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ
นี่คือเป็นตู้วิเศษนะ สามารถเสก AI ออกมาได้
ครับผม อันที่ผมกดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางไปห้องน้ำครับอันนี้คือห้องน้ำครับผม นี่ของห้องน้ำชาย นี่ห้องน้ำหญิงก็เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย มีการ์ตูนแบบ นี้ด้วยอ่ะ
เต้นอยู่ <chuckles>
แต่ห้องน้ำผู้ชายไม่มีหรอก โอเคเดี๋ยวจะไปชั้นไหนก่อนดีครับ
ใต้ดินครับ
ได้ครับ นี่ ก็จะมี ห้องอันนี้ครับ ห้อง VIP ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเป็นเซิร์ฟสากลก็จะไม่สามารถเข้าได้นะครับผม แต่เซิร์ฟ VIP เข้าได้ตามสบายเลยนะ นี่ครับผม แต่ห้อง3ไม่มีนะผมเป็นห้องเปล่านะฮะ เนี่ยห้องเปล่า สงสัยร้านขาดทุนก็เลยเลยครับ
ไม่มีละ <chuckles> ไม่มีตังค์ต่อเติม
ใช่ครับ ประมาณนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวไปชั้น3เอ้ยชั้น2กันเลยครับ
นะครับ
นี่ก็จะเป็นแบบ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นแบบหนึ่งที่นั่งนะครับผม นี่จะได้ชมวิวบรรยากาศสวยๆฮะ
Wow.
ส่วน อีกข้างหนึ่งก็เป็นแบบ2ที่นั่งใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ก็จะมีเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ผมก็มีอะไรจะมาเล่นพิลินกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปทำอะไรก่อนแบบทำพิลินนะครับผมขอตัดก่อนครับ โอเคครับก็ตอนนี้ผมจัดอะไรมาพิเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเนื้อเต็มโต๊ะนะครับผม โอเคขออนุญาตทำโปรแกรมก่อนครับ 1 2 3นี่ก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคไปนั่งตรงโน้นก่อนนะ ปึ๊บ โอเค นั่งตามที่นะผม โอเคครับเดี๋ยวย่างให้หน่อยแล้วกันครับเพราะว่า ตอนแรกผมมืออาจจะมือยังไม่ถึง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ แรกๆอาจจะต้องปรับมุมกล้องกันหน่อยนะฮะ เพราะว่า บางมิดมันเลยนะ โอเคย่างเลยครับ
เดี๋ยวนะย่างไม่ได้
นี่
อุ๊ยได้ละ
เอาย่างได้ละ โอเคเดี๋ยวเร่งเวลากันไหมครับ
Here we go.
Invincible.
โอเคครับก็ตอนนี้จานสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้เหลืออีก4ชิ้นสุดท้ายนะ เหลือจานสุดท้ายแล้วนะ ก็ รอสุกก่อนนะฮะ ชิ้นสุดท้าย โอเคครับตอนนี้ก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวจบคลิปกันตรงไหนดีครับ
อืมแล้วแต่เลยครับ
ก็เดี๋ยวจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้ามีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยครับที่ขอลาไปก่อนครับบาย
Coca-Cola espumante.
그냥 뭉탱이 윗다가 그냥 뭉탱이 윗다가 그냥 뭉탱이 윗다가.